อ่ะจนมาถึงตอนนี้ทำงานมา
เออ
8 ปี
ครับ
เราปั้นโปรเจกต์อะไรขึ้นมาบ้างที่เป็นความภาคภูมิใจที่สุดเลย
ก็อยู่ที่ชะอำเป็นทาวน์เฮาส์สักประมาณ20กว่ายูนิตต้องบอกว่างานนั้นตอนแรกผมปฏิเสธไป
เพราะว่า
ตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่พร้อมด้วย
อือฮึ
บวกกับว่าอีกอย่างหนึ่งก็โปรเจกต์มันไม่ได้ใหญ่มาก
อ๋อรู้สึกว่ามันเล็กไปอย่างนี้เหรอ
ยังไงอะคือสำหรับโปรเจกต์แรกนะเราก็เป็นคนฝันใหญ่แล้วก็อยากทำอะไรมันก็ต้องโปรเจกต์แรกอะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบ
<laughs> อันนี้มันน่ารักไปหน่อยอะมันน่ารักไปนิดนึง
อยากจะฟึ่มเลยให้มันแบบนี่แหละโปรเจกต์แรกของฉันอย่างนี้
รวม ถ้าคืออย่างที่ผมบอกก่อนเนี้ยผมไม่เคยได้
อือฮึ
เริ่มคิดโปรเจกต์ตั้งแต่แรกไง
อือฮึ
มันเป็นโปรเจกต์แรกที่เราต้องมาร่วมคิดตั้งแต่แรกด้วยฉะนั้นถามว่า
ครับ
กลัวว่าผมคิดว่าผมไม่พร้อมด้วยโปรเจกต์เล็กก็ตามนะ
อือฮึ
แต่ว่าเราไม่เคยทำการดูที่การ Market Survey การร่วมมือกับผู้ออกแบบ
อือฮึ
แล้วก็เนี่ยคิด Product มาใหม่เนี่ย
อือฮึ
ผมไปทำเลยนะผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง เราต้องผ่าน
อือฮึ
stage นี้ไปก่อน
ครับ
ก็เลยคือทั้งไม่ได้อยากทำมากด้วยทั้งไม่พร้อมเลยก็เลยไม่ได้รับงานนั้น
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผ่านไปอีกสักปีหนึ่งเราทำตรงนี้หมดแล้ว ก็มีได้มีการร่วมทุนอันใหม่ก็คือบ้านทิวทะเล อันนี้ก็ทางชาญอิสระก็ร่วมกับทางสหพัฒน์กับทาง
อืม
ICC International ซึ่งอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์
ใหญ่ขึ้นมาสวยงามอือฮึ
โปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นโปรเจกต์ที่ติดชายหาดอยู่ริมทะเล
อยู่ริมทะเลใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นของที่มันขายง่าย
อ๋อนึกในใจแบบนั้นจริงๆเหรอ
เราก็ ต้อง save ตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ
อ๋อกลัวทำแล้วเดี๋ยวแบบขายไม่ได้จะจอด
บางโปรเจกต์มันยากบางโปรเจกต์มันง่ายนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ
อือฮึ
สินค้าแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เราต้องหาจุดเด่นให้มันนะ แต่ว่าถ้าคุณอยู่หาดชะอำหัวหิน แล้วคุณเป็นโครงการติดทะเลเนี่ย
อือฮึ
โจทย์มันง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ภูมิใจมากโอ้โหโปรเจกต์นี้ยากมากแล้วทำสำเร็จนะ
อือฮึ
ผมไม่ได้เชื่อว่าผมเก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมเชื่อในทีมงาน
อือฮึ
ถ้าผู้ใหญ่ approve ผม ถ้าทีมงาน approve ผมแปลว่าทุกคนพร้อมเดินด้วยกัน เป็นโปรเจกต์ซึ่ง successful
อือฮึ
มาก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็โปรเจกต์นั้นผมก็กะว่าจะใช้เวลาจากโปรเจกต์นี้สัก 2-3 ปี
อือฮึ
ก่อนที่ผมจะ launch โปรเจกต์ต่อไป
อือฮึ
การขายมันก็ดี เราก็เลยปีต่อไปเราก็ launch บ้านทิวทะเลเฟส2ปีถัดไปเราก็ เนี่ยเพิ่งมีงาน Grand Opening บ้านทิวทะเลเฟส3ซึ่งเราเรียกว่า
ครับ
Blue นะครับ
อือฮึ
Blue ชะอำหัวหิน บ้านทิวทะเลก็เป็นโปรเจกต์ที่ภูมิใจมาก
ครับอือฮึ
แล้วก็ทำให้ผมสบายใจ
ตอนนี้ถ้าถามว่าคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จไหมในวัยนี้
ก็ถือว่าสำเร็จ เพราะว่าโชคดีได้โปรเจกต์ที่มันด้วยยอดขายด้วยแบบที่ออกมาด้วยการที่ว่าเราเริ่มโอนไปแล้วถึง 60%เนี่ยถือว่าโปรเจกต์แรกของผมเองเนี่ยก็ผ่านถึงขั้นหนึ่ง
อือฮึ อืม อือฮึ
แต่ว่าโปรเจกต์อื่นเราก็ดูด้วยนะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เราก็ดูเต็มตัวหน่อยใช่ไหมเพราะเราเป็น
ครับ อือฮึ
MD ก็ต้องดูเรื่องการเงินดูเรื่องก่อสร้าง แต่ถ้าดูโปรเจกต์อื่นในเครือชาญอิสระอย่างที่เรานั่งอยู่ที่นี่ก็คือ อิสระคอลเลกชันสาทร
ครับ ฮะ
โปรเจกต์นี้เน้น privacy เราอยู่กลางเมือง
อือฮึ
เราอยู่ที่อยู่ในชุมชนที่เป็น residential
อือฮึ
เราสร้างตึก 7 ชั้นแต่มีแค่ 33 ยูนิต อันนี้เราก็เน้นเลยว่า privacy ผมเป็นดีไซเนอร์นะ ผมก็แบบให้ความสำคัญกับผู้ออกแบบอันนี้เราได้ร่วมกับ
อือฮึ
A49 Interior ทาง PIA เป็น คนทำให้
อืม
ค
คืรับ
อผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ เพราะผมได้ร่วมมือกับดีไซเนอร์ที่แบบ top top ของประเทศไทย
ท็อปแล้ว อ่ะอือฮึ
แล้วพวกนี้เขาก็มีโอ้โหโปรเจกต์อินเตอร์
ครับ
เต็มไปหมดนะ
อือฮึ
เราก็ ถึงกับผมรู้สึกงานผมเนี่ยมันดีสำหรับผมมากรู้สึกโชคดีครับ
อือฮึ ในกลุ่มของอิสระเนี่ยฮะที่ทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรามีข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างจากอื่นๆยังไง
ผมอยากจะใช้ว่าแบรนด์เรามันเกี่ยวกับ ความละเอียดอ่อน คือหลายคนจะถามว่าเฮ้ยชาญอิสระแบบ direction คืออะไร
อือฮึ
ปีหน้าจะออกสินค้าอะไรบ้างจะทำคอนโดในแนวราบหรือเปล่า
อือฮึ
หรือว่าจะทำสไตล์
อือฮึ
privacy อย่างนี้ ผมพูดตรงๆเลยว่าผมบอกไม่ได้ คือเราไม่ได้วางไว้ว่าแบบเราต้องขึ้น5โครงการติด
อือฮึ
BTS ปีหน้า เราละเอียดอ่อนกับการคัดเลือกที่ดิน กับการ Market Survey ตรงนั้น กับการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา
อืม
แล้วก็ให้เวลากับช่วงออกแบบเนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างที่ผมบอกบ้านทิวทะเลเป็นโครงการตากอากาศติดริมหาดบลูชามหัวหินเป็นโครงการ High Rise ไม่ติดหาดเพราะเราอยากขึ้นสูงคนจะได้เห็นอย่างน้อยเห็นวิวทะเล
ครับ แต่เห็นวิว
ห่างจากทะเลแค่ 300 เมตร แต่แบบเห็นวิวแบบทะเลชัดๆอันนี้ก็คนละ
ฟึ่มฟึ่มเลยสูงตึกใหญ่
product กันละใน
ครับ
area เดียวกัน มาถึงอิสระคอลเลกชันสาทร เราเน้นห้องใหญ่ไปเลย เพื่อ privacy ที่จอดรถได้เยอะ
อือฮึ
เราไม่ได้ติด BTS มันก็จะมีกลุ่มลูกค้าของมัน Easy คอนโดสุขสวัสดิ์
อือฮึ
อันนั้นเราก็เน้นตลาดmid income คอนโดเริ่มต้นล้านกว่า แต่ละ Product เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
แต่มันก็จะเหมาะสมกับสถานที่และที่ดินนั้นๆ
กลุ่ม ใช่ครับ คือเราคิดว่าเราใช้เวลาการคิดตรงนี้เยอะ วนกลับมาว่าเนี่ยแหละ Product เราแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
อือฮึ
แล้วก็มันก็เข้าทางผมอีกทีนะเป็น product designer ผมอยากจะทำอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
แล้วก็เรามีทีมงานที่พร้อมจะทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยปีนี้เราต้องทำแค่คอนโดไซส์ 23 ตารางเมตร
อืม
ถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย แล้วผม
มันก็ดูเป็น pattern เนาะ
มันเป็น pattern ผมจะไม่
อือฮึ
รู้สึกกระตือรือร้นเท่าที่ผมทำอยู่ตอนนี้มันก็เลยดีสำหรับผม
อืม
แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีสำหรับลูกค้าล่ะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ ลูกค้าจะเลือกบ้านเลือกคอนโดทีหนึ่งเนี่ยมันมีresearch ออกมาว่าอย่างน้อยเขาดูโครงการ 8-9 โครงการ เดี๋ยวนี้
กว่าจะเลือกหนึ่งเนี่ย
ลูกค้าเก่งใช่ ผมคิดว่าลูกค้าเนี่ยเห็นหลักคุณภาพของแบบคุณภาพของวัสดุที่เราเลือก แล้วก็ facility ที่เราให้น่ะลูกค้าเก่งมากจนเราเชื่อว่าถ้าเราทำของที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดออกมาเนี่ยมันก็
ครับ
เราขายได้
อือฮึ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับในกลุ่มของอิสระหรือชาญอิสระเนี่ย
ครับ ครับ
เราทำอะไรอยู่บ้างฮะอสังหา100%เลยป่ะ
อสังหาด้วย แต่ผมขอลามไปถึงตัว hospitality กับ entertainment ละกัน
อ่าฮะ
ซึ่งอันเนี้ยพี่วานจะดูเยอะศรีพันวาแน่นอน
ครับ
อันนั้น hospitality แล้วก็เป็นตัวม้าชูของเราเลย
ศรีพันวานี้ โด่งดังมาก ครับ
นะครับ เพราะว่างานบริการที่นั่นดีมากพี่วานเขาละเอียดกับตรงนั้นมาก
อืม
แต่ศรีพันวาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโรงแรมเฉยๆ เรามีแบรนด์ชื่อ ถ้าไปที่นั่นก็จะมีบาบ้าบีชคลับ
อ่าใช่ใช่
บาบ้า 88 อิกกี้ at บาบ้าคือไอ้แบรนด์บาบ้าเนี่ยจริง
อือฮึ
ๆ มันเกี่ยวกับ entertainment
อือฮึ
ตั้งแต่กินจนบาร์การท่องเที่ยว
อือฮึ
ซึ่งตัวเนี้ยตอนนี้กำลังจะ expand
อือฮึ
โปรเจกต์ใหม่ที่เรามีตอนนี้ก็เราเพิ่งร่วมทุนกับทางเมืองจีนเขาทำโปรเจกต์ที่พังงา จาก airport ภูเก็ตไปขับรถไป 15 นาทีถึง ใกล้ใกล้ภูเก็ตมากกว่า มากกว่า
มากกว่าภูเก็ต
มากกว่าภูเก็ตมากกว่าศรีพันวา
<laughs> จริงๆ ถูกศรีพันวานี่ไกลเหมือนกันนะมันถ้าเทียบจาก
ครับ
airport นะ
airport มันอยู่เหนือสุดศรีพันวาอยู่ใต้สุดครับ
อยู่ใต้สุดใช่เพราะฉะนั้นไปพังงาใกล้กว่าอีก
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรา launch ไอ้ตัวบาบ้าบีชคลับคือจะมีที่พังงากับจะมีที่ชะอำสองตัวแต่ว่าตอนนี้เราออกแบบอยู่นะ
อ๋อก็กำลังจะตามมา
ก็อาจจะอีก 2 ปีกว่าจะมาใช้บริการจริงได้
อือฮึ อืม
ครับ
ฟังดูทุกอย่างนะฮะสำหรับคุณปทูจากเรื่องยากๆฟังดูเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยทันทีนะฮะผมว่ามันอยู่ที่ทัศนคตินะครับเราจะเห็นว่าตลอดเวลาที่เขาพูดไม่ว่าเรื่องมันจะหนักแค่ไหนเขาจะกลัวเขาจะรู้สึกว่ามันสำหรับบางคนเป็นเรื่องใหญ่มากเครียดมากแต่เขาพูดด้วยรอยยิ้มกลัวด้วยเสียงหัวเราะตลอดเวลาซึ่งผมว่ามันทำให้เขาสามารถผ่านทุกปัญหามาได้นะครับแล้วก็ทุกๆอย่างที่เขาจับเนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึกของความเป็นคนอารมณ์ดีอยู่ในทุกๆมุมของงานที่เขาถ่ายทอดออกมาผ่านโครงการต่างๆแต่ใช่ว่าจะไม่มีความผิดพลาดใช่ว่าจะไม่มีปัญหาพรุ่งนี้ครับปลาทูอิสระจะยังคงนั่งอยู่ข้างๆอันนะครับและยังอยู่กับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาติดตามมุมอื่นๆของชีวิตรวมถึงเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของงานกับครอบครัวของเขาด้วยเช่นกันนะครับว่าเขาหาสมดุลได้ยังไงนะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ 4 ทุ่มครึ่งทาง Nation TV Celeb TV The Journey of Celebrity นะครับวันนี้ ส่งคุณผู้ชมให้นอนก่อน และพรุ่งนี้เจอกันนะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ฉายา Social Fish เนี่ยมันมาจากอะไรยังไงอะ นี่เป็นติ่งเกาหลี มีคนเมาส์มาแบบนั้นนะ นี่ถึงขนาดขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างไล่ตาม4 Minute งี้
เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการแล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.
ผมไม่ได้เชื่อว่าผมเก่งอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมเชื่อในทีมงาน ถ้าผู้ใหญ่ approve ผม ถ้าทีมงาน approve ผม แปลว่าทุกคนพร้อมเดินด้วยกัน บ้านทิวทะเลก็เป็นโปรเจกต์ที่ภูมิใจมาก
ครับ
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee 21 จากเนเจอร์กิฟต์
Italian Travertino ถือว่าเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดของ Artifact Porcelain Tile ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าใน Patent ของ Mr. Caro เราสามารถพัฒนา product ที่ให้ความรู้สึกให้ผิวสัมผัสที่เหมือนหินทราเวอร์ทีนได้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันค่าความดูดซึมน้ำถือว่าต่ำที่สุด และที่สำคัญราคาถูกกว่าหินทราเวอร์ทีนถึงครึ่งหนึ่ง
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.